สวัสดีเพื่อนๆทุกคนในช่องมาลองดูนะคะ วันนี้ป๊อปได้เอาของเล่นชิ้นใหม่มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ นั่นก็คือ Rocket Mosquito Killer นั่นเอง นั่นก็คือเครื่องดักยุงไฟฟ้ารูปทรงเหมือนจรวดเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปเริ่มการใช้งานนะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมๆกันเลยนะเพื่อนๆทุกคน สีสันนะของกล่องเนี่ยเป็นสีที่คิ้วมากๆเลย เป็นแม่สีที่ตัดกันแบบทรงพลังมาก แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าข้างในเนี่ยจะรูปทรงเหมือนจรวดจริงหรือเปล่านะ เรามาแกะกันเลย รูปทรงของกล่องนะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ทรงสูง เปิดขึ้นมาเราจะเจอคู่มือทันทีเลยนะคะ และมีฟองน้ำกันกระแทกด้วย ตื่นเต้นแล้วนะ ตอนนี้คือตื่นเต้นแล้วนะ เราจะได้เจอแบบจรวดของจริงแล้วนะ ชาดา นี่คือแบบว่าแกะไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะ และรูปทรงของเขานะคะ ก็เป็นจรวดจริงๆด้วยนะ เดี๋ยวเขาส่งมาให้ป๊อปลองนะ เดี๋ยวเราจะไปลองกันทีหลังนะว่าประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวป๊อปขอเลื่อนกล่องย้ายมาไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะอ่ะต่อมาเราจะมาพูดถึงกำลังไฟนะคะ ที่เขาใช้นะคะ ทั้งตัววัตต์แล้วก็ตัว Input กันด้วยนะ แล้วป๊อปก็แอบเห็นนะคะว่าสินค้าเนี่ยน่าจะเป็นสินค้าในเครือ Xiaomi นะคะ เพราะว่าเห็น ยี่ห้อ Bcase มาด้วยนะ ตัว power นะคะกำลังไฟจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า วัตต์นะ แล้วก็กำลังจ่ายไฟเข้าตัวเครื่องเนี่ยแค่ ศูนย์จุดห้า โวลต์เท่านั้นเพื่อนๆต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกับตัวสินค้ากันจริงๆเลยนะคะ ว่าเขาทำงานยังไงใช้ยังไงไปดูกัน มาลองดูกันเลยนะคะ ในกล่องเขามีสายชาร์จ Micro ยู เอส บี มาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆต้องหาอะแดปเตอร์นะคะ มาใช้เอง แต่ถ้าภายนอกบ้านหรืออะไรเงี้ย เพื่อนๆต้องหา U เขาเรียกว่า power bank มาใช้นะคะ แต่ว่าป๊อปไม่รับประกันว่า power bank เนี่ยจะใช้ได้นานกี่ชั่วโมงนะคะอ่ะมาก่อนอื่นก่อนใช้งานนะคะ เราต้องลอกสติกเกอร์ด้านหลังออกก่อนนะ แบบนี้ โอเค ด้านบนนะคะจะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟ แล้วก็ด้านในนะจะมีไฟ ยู วี นะคะ สีม่วงเอาไว้ล่อยุง แล้วก็มีพัดลมด้านล่างนะคะ เพื่อที่เลียนแบบการหายใจของมนุษย์นะ แล้วก็ด้านล่าง พัดลมตัวนี้นะคะ จะเป็นเครื่องเอาไว้สำหรับดูดยุงเอาไปไว้ดักจับตรงถังข้างล่างนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลย ขั้นแรกนะคะ เราก็แค่เสียบสาย Micro ยู เอส บี นะคะ เข้าไปที่ด้านหลังของตัวเครื่องนะ แล้วเราก็สังเกตนะว่าเราจะกดปุ่มตรงนี้สีแดงๆด้านบนหัวจรวดเลย ฟึบ นี่ก็คือไฟสีม่วงเอาไว้สำหรับล่อยุงนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงวิธีการใช้งานแล้วก็คำแนะนำของตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ อ่ะ ขั้นแรกนะคะ เขาบอกว่าเปิดเครื่องมาเนี่ยให้ใช้งานนะคะ อย่างต่ำเนี่ยก็คือ สาม ชั่วโมง โดยที่ไม่มีคนอยู่ในห้องนะคะ แล้วก็ปิดไฟด้วยนะ เพื่อที่จะให้ยุงเนี่ยจะโฟกัสอยู่ที่แสงตัวสีม่วงอันนี้อย่างเดียวเลยนะคะ พอเปิดเครื่องมาปุ๊บนะคะ ถ้าคนอยู่เนี่ยยุงเนี่ยจะวอกแวกคิดว่า เขาควรไปที่ไหนดี เราจะมุ่งเน้นไปให้ยุงเนี่ยเข้าไปที่ตัวเครื่องนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันเขาเรียกว่าการทำงานเนี่ยคล้ายๆลมหายใจมนุษย์ด้วยนะคะ ก็ทางที่ดีก็คืออย่าไปอยู่ในห้องนั้นนะคะอ่ะสำหรับสินค้าตัวนี้นะคะ ไม่มีสารเคมี ไม่มีการปล่อยควันทำให้อันตรายต่อสิ่งแวดล้อมหรือว่าบุคคลที่อยู่รอบๆเครื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหายห่วงได้เลยนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นมิตรต่อคนและสิ่งแวดล้อมมากๆ แล้วคำเตือนของเขานะคะ ที่ป๊อปจะมาบอกต่อจากนี้ก็คือ หลังจากการใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะเปิดกล่องที่อยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวป๊อปจะมาเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าการที่เราจะเปิดกล่องเนี่ยเราต้องทิ้งกล่องอันนั้นไว้ให้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้อง confirm แล้วนะคะ ว่ายุงเนี่ยตายคาเครื่องเลยนะ เพราะว่าถ้าใช้งานเสร็จ สาม ชั่วโมงเนี่ยเผลอๆเนี่ยน้องยังไม่ตายนะคะ น้องยังสามารถบินเข้ามาในห้องที่เราอยู่ได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องที่ตูดให้ดูนะคะ ว่าตูดจรวดเนี่ยด้านหลังเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะ ไป นะคะ เราก็หงายตัวจรวดออกมานะคะ นี่ด้านหลังนะ เหมือนตูดจรวดจริงๆเลยที่มีไฟฟู่ๆออกมา เนี่ยตรงนี้มันจะมีปุ่มที่เขียนว่า Open อยู่นะคะ ก็คือการหมุนด้านขวานะ อ่ะ เราก็หมุน ชึบนะคะ แล้วก็ดึงออกมา นี่เพื่อนๆจะเห็นเลยนะคะ ว่าเขามีตะแกรงให้ด้วยนะ นี่เป็นอย่างนี้ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีเขียนให้อยู่นะคะว่าไฟ ห้า โวลต์นะคะ ตรงก้นมันข้างใน อันนี้คือภาพการทำงานของเครื่องนะคะ ตอนที่เราปิดไฟนั่นเองนะ มันจะเหมือนอุโมงค์กาแล็กซี่มากๆเลยเพื่อนๆ ทำให้เราเหม่อกับไฟดวงนี้ไปได้เลย เพราะฉะนั้นยุงเข้ามาแน่นอน สรุปรวมๆเลยนะคะ สิ่งที่ป๊อปชอบนะคะสำหรับตัว Rocket Mosquito Killer ตัวนี้นะคะ หรือว่าเป็นเครื่องจรวดดักยุงไฟฟ้านะ ก็คือหนึ่งเลยนะ พูดถึงดีไซน์ที่เราเห็นแว็บแรกที่เราเจอตัวเครื่องนี้เลยนะว่า หนึ่ง เป็นเหมือนอาร์ตทอยรูปทรงจรวดนะคะ รูปทรงของเขาเนี่ยโค้งด้วยนะ เราเอาไปวางนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อเด็กแน่นอน เผลอๆเนี่ยเด็กๆชอบมากด้วยซ้ำนะ แล้วก็การใช้งานง่ายๆนะคะ ก็แค่กดปุ่มเดียว การทำความสะอาดก็แค่หมุนออกมา การใช้งานของเครื่องจีนนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าใช้งานยาก เพราะว่าคู่มือก็มีภาษาอังกฤษให้ด้วย แถมตัวเครื่องก็เป็นภาษาอังกฤษให้ เพราะฉะนั้นนะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยอ่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากซื้อตามนะคะ ก็จะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆใช้แล้วนะคะ เป็นยังไงชอบยังไงเรามาคุยกันด้านล่างได้เลยนะ ถ้าอยากให้ป๊อปเอาตัวไหนมาลองดูกันอีกนะคะ ก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะ ถ้าเรามีสปอนเซอร์เราก็อาจจะได้มาทดลองนะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกดติดตามนะคะ ช่องมาลองดูด้วยนะ กด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญเลยสำหรับวันนี้ป๊อปต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ